มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อเฒ่าบน ผู้บ่าวเรือน้อย แกงหน่อไม้ดอง กับปลากด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ทำเองเนาะพี่น้อง ทำเองกินเองได้ทั้งความอร่อยเนาะพี่น้องจ๋า เราอย่าขี้เกียจทำกินเองนะ โอ้ยปลากดมีแต่แม่ไข่เด้อพี่น้องจ๋า ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า นี่มีแต่แม่ไข่ได้นี่ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวขอขอขอแกะให้พี่น้องดูก่อนเนาะพี่น้องจ๋า เป็นปลาไข่ปลาแม่น้ำเนาะพี่น้อง อู้เม็ดไข่บักใหญ่เถอะเนาะพี่น้องจ๋า อู้จะไข่บักใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปลากดปลากระแยงเนาะพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ อู้อันนี้ก็ปลามีแต่ปลาแม่ไข่ไหม อือเบิ่งมีแต่ปลาแม่ไข่ไหมพี่น้องจ๋า ใส่ปลากดข้าวก็หุงเองนี่นี่ข้าวบ่ได้ซื้อเขาเด้ข้าวก็หุงเองเนาะเป็นข้าวหุงถ่านเด้อพี่น้อง ข้าวหุงถ่านเนาะหุงมันจะแซ่บเด้หุงถ่านนี่ เก็บไว้ได้โดนบ่บูดน้ำข้าวหุงถ่าน บนบนคนสู้ชีวิตจะชอบหุงถ่านเนาะพี่น้อง หุงถ่านแล้วก็ปล่อยให้มันไหม้น้อยๆ มันจะได้กลิ่นหอมเนาะพี่น้องจ๋า เคยกินข้าวดังไหมพี่น้อง ข้าวดังเวลาเราหุงให้มันเป็นข้าวดังก็รินปล่อยไปน้อยๆเนาะ ปล่อยเอาถ่านออก อ่า แล้วก็หุงคาเตาไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็ปล่อยให้มันไหม้หน่อยๆ <laughs> มันจะได้รสชาติของความเป็นข้าวดังเนาะ ผู้ใดบ่เคยกินข้าวดังแน่ สมัยตะกี้เนาะพี่น้อง ยังบ่กินดอกพี่น้อง ว้าวก่อน สมัยแต่ก่อนสมัยเด็กน้อยกินข้าววัด ผมเป็นคนกินข้าววัด มักกินข้าววัดขนาดเลย ไปไสงานบุญงานวัดงานกฐินพระป่า สมัยก่อนเขาใช้กระทะใหญ่เนาะพี่น้อง ใช้กระทะใหญ่หุงข้าว แล้วมันก็จะมีข้าวดัง โอ้ย ข้าวดังแผ่นบักใหญ่กระทะบักใหญ่กระทะบักสามแปดสามสี่สิบนั่นแหละกระทะบักใหญ่เลย คันผู้ใดอยู่ในรุ่นผมนี่รู้จักหมดเลย กินข้าวดังกระทะวัด โอ้ยแซ่บขนาดเด้อพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย มักขนาดข้าวดัง จนถึงปัจจุบันนี้ก็หุงข้าว ก็อยากให้เป็นข้าวดัง เพราะว่าข้าวดังมันแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า ใครไม่เคยกินข้าวดัง บนบนคนสู้ชีวิตกินข้าวดังประจำเลย แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้กินข้าววัดแล้ว กินแต่ข้าวหุงเอง บ่ค่อยได้ไปวัดพี่น้องจ๋าเฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งาน อันนี้เป็นไข่เด้อพี่น้อง ไข่ของปลากดนะกินไข่ให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเว้าหลายโพด อืม ฟังแต่ผมเว้าบ่ได้นั่นเลยอืมแม่ไข่เด้อพี่น้อง มีแต่ปลาแม่ไข่ปลากด ปรากฏว่าอืมปรากฏไม่ว่าอะไรหรอกปรากฏแอ่งแม่งอยู่แล้ว แซ่บๆเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ปลากดปลากระแยงโอ้ยพี่น้องจ๋าบ่อยากเว้า อยู่กับผู้เฒ่าบนนี่ สมัยเป็นเด็กๆนี่มัก ใส่มอง ฝนตกใหม่ๆ ถือมองไปเลยพี่น้อง เอาไปลงดักเลย ดักกลางฝนแรงๆงั้นแหละ พี่น้องจ๋าปรากฏว่า ปรากฏไม่ว่าหรอก <laughs> ปรากฏแอ่งแม่ง ได้แต่ปลากระแยงตัวบักใหญ่ซ้ำพี่เลยพี่น้อง มีแต่ปลากระแยงตัวใหญ่ๆอุ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง โอ้ หากินสมัยเด็กน้อยสมัยเด็กน้อยอยู่ บ้าน แต่สมัย <laughs> เฒ่าแล้วไปใส่บ่ได้แล้วได้แต่ว่าอดีตละพี่น้องจ๋า งับอืม เอาละพี่น้อง ขอกินข้าวกันเด้อกับปลากดตัวบางใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้แซ่บขนาดเด้อพี่น้อง อืม ผู้ใดอยากกินปลากดปลากระแยงกับพ่อถาวรผู้บ่าวเรือน้อย <laughs> อาลาสินเด้อพี่น้อง กินข้าวก่อนเด้อโอ้ อืมต้องแม่นแซ่บเด้อพี่น้อง ข้าวก็ข้าวหุงเองแกงก็แกงเองโอ้อืม แซ่บหลายส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า คิดฮอดพี่น้องเด้คิดฮอดหมู่พวกเด้ อยากให้มากินกับผู้เฒ่าบนบนเด้อ โอ้แซ่บขนาดส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณกับการรับชมนะครับผม